พิจารณาอริยสัจอันดับแรกก็เรียกว่าพิจารณาทุกข์ทุกข์คืออะไร ทุกข์คือความเกิดแก่เจ็บตายใครเป็นคนเกิดแก่เจ็บตายก็ร่างกายอันนี้แหละเกิดมาแก่และเจ็บและตาย เมื่อพิจารณาเห็นจนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว เอ่อเจริญให้มากกระทำให้มาก เอ่อ ก็จะต้องไปถึงสมุทัย สมุทัยนั่นคือตัณหาทั้งสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา พระพุทธเจ้าก็แสดงว่าสมุทัยควรละ เมื่อพิจารณาทุกข์เบื่อหน่ายแล้วจิตนี้มันก็ละละจากสมุทัยละไปทีละเล็กทีละน้อย ไม่ใช่ว่าละทีเดียวหมด ก็จะต้องมีการปฏิบัติละกันชาชาตินี้ไม่หมดก็ต้องต่อไป ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ สมบูรณ์ ต่อไปเมื่อ พิจารณาสมุทัยได้แล้วก็ต้องเป็นนิโรธนิโรธแปลว่าความดับทุกข์ เมื่อบุคคลที่มาพิจารณาความ เบื่อหน่ายในร่างกายจนกระทั่งสามารถบรรเทา สมุทัยได้แล้ว จิตมันก็พ้นมันเหมือนกันก็คนกินข้าวอิ่มเนี่ย แต่ก่อนมันหิวพอกินข้าวอิ่มแล้วมันความหิวก็หายไป แต่ว่าต้องเข้าใจว่าที่เรากินข้าวเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อให้มันการมีการเติบโต การกินข้าว กินข้าวก็กินไปอิ่มไม่รู้ว่ากี่ครั้งกว่ามันจะโตขึ้นมาได้กว่ามันจะเป็นใหญ่โตขึ้นมาถึงป่านนี้ สมุทัยก็เช่นเดียวกันนิโรธก็เช่นเดียวกัน มันเกิดความดับทุกข์ขึ้นมานิโรธก็คือเหมือนกับความอิ่มอย่างเงี้ย เมื่อเราพิจารณา จนกระทั่งละสมุทัยได้แล้วมันก็เกิดนิโรธคือความดับทุกข์จิตมันก็ลดระดับ ความอยากนั้นลงไป ในที่สุดเมื่อเรารู้หนทางเช่นนี้แล้วก็องค์ที่ สุดท้ายก็คือมรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคก็คือการดำเนินจิตเนี่ยเรียกว่ามันถูกทางแล้ว ที่เราทำมาเนี่ยมันถูกทางแล้ว เราท่านก็บอกว่าภาวิโตพหุลีกโตเจริญให้มากกระทำให้มาก เมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากแล้ว ในที่สุด กิเลสที่มันมีที่เรียกว่าราคะก็จะหมดไปโทสะก็หมดไปโมหะก็หมดไปอย่างนั้นถ้าเรียกว่าสำเร็จ